สวัสดีครับ ผมแม็กโนสองครับ วันนี้ก็จะมาเล่นอีเวนต์แต่ไม่มีเพลงนะครับ ไม่มีเพลง ไปกัน ครับ ไปกูยังไม่ได้ลงสามคลิปเลยนี่หว่า มา รอ เต้นรอหมดเวลา เต้นรอหมดเวลา <laughs> เต้นรอหมดเวลา ฮ่าฮ่า ฮะ แล้ว แล้วใครพูดสกิบิดี้สีเขียวเองปะ บักอะ รอหมดเวลา รอหมดเวลา จบเลย พัก โอเค โอเค ทำอะไรดี ไม่มี มันไม่มีให้กด กดอะไรก็ไม่ได้เลย แล้วก็หมดเวลา โอเค หมดเวลาแล้ว ฮะ ฮะ อะไรวะ โอเค หายแล้ว โอเค หายแล้ว ดูดิ มัน มันชื่ออะไร อะไรนี่แหละ แต่คล้ายๆเก่ง นี่แหละ นี่ เอ้ย ไม่ ไม่เป็นเพื่อน ใช่ โอเค พี โอ วี มี บั๊ก โอเคหายแล้ว หมุนรอ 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 รอ หมุนรอ ไหนเพื่อน โอเคมึงไปก่อนแล้ว เอาอีกแล้วเพื่อน โอ้ย หืม ไม่กดให้อีก เกือบไปแล้ว <laughs> โอเคตุย ทำไมไม่ลงไปอีกวะ อย่างแรกทำไมไม่ลงไปอีก สามนาทีเป๊ะๆ ระวัง <laughs> ระวัง พูดไม่ทันขาดคำ ไม่นะ กู Thank you. Thank you. No problem. Thank you. Thank you. กูรู้ Get out. ใครตุยวะ ไปก่อนแล้ว วิ่งไม่วิ่งไม่เร็ว ไม่มีคนแบกอยู่ โอเคกูรู้แล้ว กูเห็นแล้ว ไงเพื่อน บี บี โอ ทู โอเคมีคนแบก โอ้โยโยโอโตฟากาทามาฮาซาเนวิเซทันใจ ไม่นะ I did the forty dollar the tip, the W W, no, forty, sun the T R U ตุย โอ้ ไม่นะ แต่ไม่ใช่เพื่อนกูอย่างแรก แม่งอยู่ไหนวะ ไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห เสียชีวิต คืนชีพสุขไม่มีใครช่วยช่าง เหอะ อันดับสี่ก็ดีอ่ะ ก็จะไม่เข้าร่วม ช่างมันเถอะ อาร์ เอฟ เอ็กซ์ Thank you Thank you กระโดดดวงจันทร์ กระโดดสูงขึ้น ตอนตอนนี้คุณสามารถกระโดดสูงขึ้น อ่ะ สูงขึ้นเยอะเลย ไงเพื่อน ลีลีลีลาลีลา ดูสังหาร ลีลีลาลีลา อามุตุสุสุสุ อยู่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เกือบไปแล้ว ตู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  ตูตูตู ตู นี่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  นี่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  กระโดดอยู่ข้างบน ขอแหละโอ้โห ขอแหละไม่ทันละ อาเฟกุโตที่สี่กูรอกูรอกูรอรอกูรอกูรอ กูรอกูรอนะกูรอไม่ใช่กูรอ กูรอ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  กูรอ เฟรดดี้ฟอร์ดแบร์ ใครวะ sorry บัมมา กว่าไม่ออก รุ่นอีกอีไหน เอ็ดโอเค ซัมมาโน กว่าไม่ออกมา ทำไมกูแบกไม่ได้วะโอเคกูแบกได้ละ กูจะแบกได้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้ อีดู ทุ่ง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  ใครถูกสังหาร ไม่กูไม่อยากลงด้วยซ้ำ ทุ่ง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 สามทุ่ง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 สาม ทุ่ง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  ทุ่งสามทุ่ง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 สาม ทุ่ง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  ทุ่ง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 สาหูละทุ่งฮาฮูสาหูละ โอเคกูไม่ล้มกูล้มวะ กูล้มหรือเปล่าวะ เต้นรอ บักอ่ะ ตีตีตึด ในเซิร์ฟ วี ไอ พี คุณสามารถแท็บ จักรยาน ยานพาหนะเข้าร่วมเซิร์ฟอีเวนต์ด้วยการตั้งค่าวูกว่าไม่ทัน ใครตุยวะ ตุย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 นะ อย่าอันนั้นนะอย่าตุยตุย ตุย คือคือตายเข้าใจไหม เข้าใจไหม ตุยคือตาย จบนะ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ